I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
Maybe a big opportunity. Still a lot to do. Oh, it's a foul!
The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน
เฮ้ย ผมมาเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย
โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมด
เฮ้ย จ่ายเลยเนี่ย
เชื่อผมคนรออยู่ มั่นใจเลยบร
เต็มที่เกมมาแล้ว
บอลเข้าก็เติมดิคะ
เติมเพื่อน เติมความสนุกคอบอลคอเดียวกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ Talk About Football นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับช้างเติมเต็มความสนุกของคุณและเพื่อนทุก moment เหมือนได้เข้าไปเชียร์ในสนามเลยนะครับวันนี้นิวคาสเซิลก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เอาชนะแมนยูไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง ผมเคยบอกไปว่ามึงมาดูยูเว่กูหนักกว่าแมนยูเยอะแล้วแฟนแมนยูหลายคนชอบบอกพี่ไม่จริงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะจริงแต่ตอนเนี้ยผมยอมรับแมนยูหนักจริงนะครับเพราะว่าโอ้โห คือแบบเจอลีองมาคือมันพลาดแบบน่าเกลียดมากสองทีแล้ววันนี้มาจริงๆวันนี้แมนยูเริ่มต้นเกมเล่นดีด้วยนะ แล้วแม่งเสือกมาโดนแบบนี้ผมก็เข้าใจแฟนแมนยูเลยว่าแบบเฮียกูรู้สึกว่ากูไปเล่นสงกรานต์ดีกว่ามีใครรู้สึกงั้นไหมตอนแรกกูกะอยู่ในบ้านเย็นๆแห้งๆสบายใจไม่อยากเปียกเดี๋ยวออกไปนู่นนี่ดูบอลดีกว่าเว้ยแมนยูมันต้องสู้อยู่แล้วมันต้องฮึดขึ้นมามันโดนลีองอย่างนี้มาติดพูดซะอย่างนั้นวันนี้มันต้องแก้แค้นนะกูอยู่บ้านดูดีกว่า ตอนนี้ท่านผู้ชมคิดในใจสัตว์ถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้นะกูใส่กางเกงในถือปืนฉีดน้ำออกไปยิงยามเล่นดีกว่าแม่งดีกว่าดูแมนยูเยอะ ก่อนอื่นมาพูดถึง line up ก่อนดีกว่านะครับฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับเจ้าบ้านมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับโกเป็นนิกโป๊ปนะครับแบ็คขวาคิเรียนทิปเปียนะครับทีโน่ลิฟราเมนโตแบ็กซ้ายนะครับฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์นนะครับเป็นคู่เซนเตอร์นะผมชอบมากเลยแดนเบิร์นอ่ะ และที่ผมชอบมากกว่าแดนเบิร์นคือฮาวิบานนะครับเบิร์นยังไม่พอนะครับครึ่งแรกแดนเบิร์นไม่เป็นไรนะ จริงๆ พอครึ่งหลังหลังจากนาทีห้าห้าแดนเบิร์นเจอดอกูกลายเป็นฮาวิบานเลยกูบอกเลยนะครับหนักมาก ผมต้องขออภัยด้วยนะไม่น่าเล่นมุกนี้เลยนะครับ รับตัวเองไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่มันทนไม่ได้จริงๆแล้วครึ่งหลังเนี่ยกูดูบอลไม่ไม่เป็นสุขเลยจริงๆ ผมดูบอลไปผมฟังผู้บรรยายพูดบอกว่าฮาร์บี้บานบังไม่มิดเลยนะครับจังหวะนี้อย่างเงี้ย แล้วจังหวะฮาร์บี้บานเลี้ยงมาเสร็จปั๊บเจอดอกู อย่างเงี้ยอ่าฮาร์บี้บานครับเลี้ยงมาโอเจอดอกูแย่งไม่ได้ผมไม่คิดในใจแบบโอ้เชี่ย คุณน้าแกไม่รู้หรอกนึกออกไหมแต่คือแบบจังหวะแบบเฮ้ยกูไม่มีสมาธิดูบอลอ่ะจริงๆผมไม่อยากรู้เลยนะแดนเบิร์นเนี่ย เค้กดอสั้นเนี่ยแพทริกดอกูเนี่ยแล้วก็ แล้วก็ ฮาร์บี้บานเนี่ยมันจะรู้ไหมว่าคนไทยแม่งขำชื่อแม่งทั้งประเทศเนี่ยฮะ โคตรน่าสงสารเลยนะครับอ่ะนั่นแหละนะครับเราเอาความเด็กของเราปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาพูดถึงฟุตบอลกันต่อดีกว่านะครับบรูโน่กิมาไรส์นะครับซันโดโตนาลีกับโจลินตันเป็นเซนต์มิดฟิลด์สามตัวนะแจ็คคอบ เจคอบเมอร์ฟี่เป็นปีกขวานะปีกซ้ายฮาร์วี่บานนะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักเป็นกองหน้าเป้านะครับส่วนฝั่งของแมนยูนะครับมาในแบบสาม สี่ สอง หนึ่งนะครับ โกนะครับวันนี้โอนาน่าบอดไดลงนะครับโอนาน่าเพิ่ง พุ่งไปอย่างนี้บอลเด้งไปอย่างนี้ทีนึงอีกจังหวะหนึ่งปั้งไปเสร็จปั๊บบอลเด้งมาปั้งโดนวันนี้มึงพักเลยนะครับพี่เจ๋งบอกกูไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้เฮียโอนาน่าวันนี้เอาไบอินเดียลงนะครับทำได้ดีนะ ทำได้ดี วันนี้ผมรู้ว่าคนจะว่าไบอินดีเยอะ แต่ หลังแมนยูแม่งเฮี้ยจริงแล้วก็ต้องชมนิวคาสเซิลว่ามันบีบดีเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงแล้วกันผมว่ามันพลาดคือจังหวะที่มันเปิดไปนั่นแหละนะครับนอกนั้นผมว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรแล้วครับกองหลังเซนเตอร์สามตัวเลนนี่โยโรวิกเตอร์เลนเดเลฟแล้วก็มาสราอุยนะครับ เป็นเซนเตอร์สามตัวนะครับแฮร์รี่อามาสครับเป็นวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาดิโอโกดาโลนะคริสเตียนอีริกเซนกับมานูเอลอูกาเต้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์สองตัวนะครับบรูโน่เฟอร์นันด์สครับอเลฮันโดรกานาโชเป็นตัวรุกสองตัวแล้วก็จอชัวเซิร์กซี่เป็นกองหน้าเป้านะเริ่มเกมมาแมนยูทำดีมาก แมนยูเนี่ยหาช่องดีจ่ายบอลกันดีมากนิวคาสเซิลก็โอเคนะครับยังไม่ได้เข้าสู่เกมได้เต็มที่แต่ก็คือหาจังหวะได้โอเคผมว่าสู้กับสูสีมากนะครับแล้วแมนยูเหมือนจะดีขึ้นท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไม่กดตองเก้ามาจังหวะที่ผมชอบที่สุดคือจังหวะที่แม่งชิ่งบอลกันแม่ง one touch football แล้วเหมือนมันจะดูไหลลื่นแล้ว ผมด่าแมนยูมาทั้งฤดูกาลแต่ผมว่าจังหวะเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแมนยูมันมีของมันเล่นดีกดตองเก้ามาท่านผู้ชมผมว่าจังหวะเนี้ยชิ่งกันดีมากแล้วมันเล่น one touch football ขนาดที่ พอมัน one touch football อ่ะ จังหวะ โอ้โหแบบ ผมพูดไปว่า แมนยูอ่ะเป็นทีมที่สร้างเกมรุกขึ้นมาไม่ค่อยดีสร้างสรรค์เกมไม่ค่อย work นะครับแต่จังหวะชิ่งกันทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยทำแต่จังหวะนี้ผมชอบเลยเพราะว่าเซิร์กซี่ได้บอลเสร็จแบบชิ่งกันมาเสร็จปั๊บพอบอลมาถึงเซิร์กซี่เซิร์กซี่แม่งแตะไขว้ให้ไขว้ให้เสร็จปั๊บผมจำไม่ได้ว่าบูโน่หรือเปล่าแล้วก็ชิ่งกลับมาเสร็จปั๊บเซิร์กซี่ยิงไปแต่โกถูก ดันเซฟได้น่าเสียดายมากนะครับจังหวะพวกนี้ผมว่า work มากส่วนนิวคาสเซิลพอเริ่มเล่นไปก็เริ่มเข้าสู่เกมได้พอเริ่มเข้าสู่เกมได้เสร็จปั๊บ อเล็กซานเดอร์อิซักวันนี้ดูเหมือนไม่ทำอะไรอะแต่ผมว่ามีความสำคัญกับเกมมากเพราะว่าการเล่นของมันอะมันไม่ได้มี เขาเรียกอะไรนะมันมีความสร้างสรรค์เยอะแล้วมันทำให้คู่ต่อสู้เดาไม่ถูกจังหวะนี้ดีมากเก็บบอลลงมาเสร็จปั๊บบอลเด้งขึ้นมาเสร็จปั๊บตักให้เพื่อนข้ามมาเสร็จปั๊บซันโดโตนาลีวอลเล่เข้าไปอย่างกองหน้าป้างเข้าไปขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับพอนำหนึ่งศูนย์เสร็จปั๊บเนี่ย แมนยูก็ดูแบบ สู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้ ไปไม่ค่อยเป็นนะครับ เกม press ก็ไม่ค่อยทำนะครับพอนิวคาสเซิลได้บอลเสร็จปั๊บเนี่ยดูอันตรายหลายจังหวะมากนะครับแล้วกำลังใจมามากแต่ท้ายที่สุดจริงๆนิวคาสเซิลมีโอกาสที่ขึ้นนำอีกนะแต่ไบเอนเดียเซฟไว้ก็อันนี้เป็นจังหวะที่สำคัญมากเซฟแล้วก็มาจังหวะอีกที่สองก็เซฟอีกทีนึงนะทำให้แมนยูไม่โดนนำ สองศูนย์ นะครับอันนี้คือผมว่าเป็นจังหวะสำคัญของเกมถ้าใครรู้สึกเหมือนกันก็กดตองสามมาแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นมานะครับผมว่าพอแมนยูมีโอกาสมันทำได้ดีนะครับแล้วกานาโชก็ได้บอลจากดาโลมาเสร็จปั๊บแล้วก็ยิงตีเสมอเข้าไปเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างสวยงามนะจริงๆกานาโชหลายๆแมตช์เนี่ยมันเริ่มจ่ายบอลกันจ่ายไม่ดียิงก็จังหวะตัดสินใจยิงไม่ดีแต่จังหวะนี้ผมว่ามันตัดสินใจดีมากแล้วมันยิงดีมากบอลก็ มุมมากนะครับถือว่าสวยมากชิงเสา แบบเฉียดเสาเข้าไปนิดเดียวนะครับ กลายมาว่าแมนยูตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจบครึ่งแรกผมว่ารูปเกมเนี่ยแมนยูสู้ได้นะครับนิวคาสเซิลก็โอเคไม่ได้ดูผมไม่ผมรู้สึกว่านิวคาสเซิลไม่ได้ดูดีกว่าแล้วแมนยูไม่ได้ดูดีดูดีกว่าสองทีมดูสูสีกันมากแต่ที่สำคัญที่ผมชอบที่สุดเลยผมยังรู้สึกว่าแมนยูมีการตอบสนองจากแมตช์แรกว่าเออมึงพยายามสร้างสรรค์เกมเพราะมันคือปัญหาหลักของแมนยูปัญหาหลักของแมนยูฤดูกาลนี้คือมันชอบแบบเล่นตื้อๆตันๆเซิร์กเซ่วันนี้โอกาสถามว่าโอกาสของตัวเองมีเยอะมากไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่มันมีโอกาสแล้วมันลิงก์กันดีแล้วทุกคนเล่น one touch ฟุตบอลแปะกันไปแปะกันมาช่วยกันเหมือนพยายามจะสร้างระบบที่แต่ก่อนมันไม่มีอ่ะ ขึ้นมาอันนี้ผมผมชอบมากขอชมแม่งอีกทีหนึ่งนะคิดเหมือนกันกดสามมาแล้วกัน พอครึ่งหลังเสร็จปั๊บเนี่ยผมว่ารูปเกมเปลี่ยนเลยนะครับไม่รู้แมนยูเข้าไปคุยยังไงพี่เจ๋งไปคุยยังไงกับนักเตะแมนยูไม่รู้ออกมาอีกทีหนึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยแก้เกมกันมาอย่างดีเลย แต่แมนยูแม่ง drop นะครับแล้วก็มาขอบคุณสปอนเซอร์เราต่อนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะช้างนะครับเติมเต็มคำว่าเพื่อนนะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมไปติดตามเพจ changworld ด้วยนะเขามีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมเล่นมากมายนะมีของให้ลุ้นเยอะมากนะครับแล้วก็บอกเลยว่าช้างเนี่ยเขาอยู่เคียงข้างฟุตบอลไทยมานานมากนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ครึ่งหลังแมนยูเป็นเหมือนแบบ แมนยูเข้าไปยังไงออกมาลบสิบอ่ะ ไม่ให้ลบสิบเต็มสิบนะลบสิบเต็มร้อยคือเหมือนแบบหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่นิวคาสเซิลเข้าไปยังไงออกมาเสร็จปั๊บเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในความกระตือรือร้นในการเล่นพอนิวคาสเซิลมาเสร็จปั๊บครึ่งหลังมามึงเอาจริงสัสๆอ่ะ คือ เลี้ยงจี้ press หลังแมนยูเล่นหลังสามแบ็คอันนี้คือผมชมโค้ชนิวคาสเซิลเลยนะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับคุณมีความรัก ที่ส้มอ่านผิดป่ะคนเนี้ย
ใช่
มึงอ่านว่าอะไรนะหมี
หมีความรัก
มีความหมีความรักนะครับส้มอ่านขออภัยด้วยนะมีความรักบอกว่าอะไรส้ม
เทพเจ้าโอนาน่าไม่ได้ลงเลยโดนเละครับถ้า
เทพเจ้าโอนาน่าไม่ให้ลงโดนเละนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ถ้าถ้าลงมีไม่ต่ำกว่าหกเม็ดแน่นอน
ถ้าจะชมโอนาน่าอย่าชมมันเลยถ้าจะชมแบบนี้อย่าชมมันเลยสงสารมันนะครับผมบอกเลยนะเชื่อไหมมันเป็นเรื่องจริงเว้ย นักบอลผมผมไม่ได้คิดเอาเองนะบางทีเราเตะกันเองกับเพื่อนเราก็ต้องมีเหมือนไม่อยากให้เพื่อนแม่งลงไปยิงเพื่อนไปกองหน้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทีมชนะแหละแต่ก็คืออย่ายิงเยอะมากเดี๋ยวกูไม่ได้ลง feel นั้นอ่ะพวกเด็กๆแบบพวกเราอ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ที่ตลกคืออะไรรู้ว่าผมเคยฟังสัมภาษณ์พวกนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยแหละเขาเคยสัมภาษณ์นานมากแล้ว เป็นสิบสิบปีแล้วแหละ มันออกรายการทีวีดูใน True เนี่ยแหละสมัยก่อนอ่ะ น่าจะฟุตบอลมุนเดียวมั้งมีรายการหนึ่งท่านผู้ชมเคยดูรายการนี้ไหมกดเก้ามาผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีหรือเปล่านะแต่สมัยก่อนอ่ะ แล้วเหมือน เขาสัมภาษณ์นักบอลและนักบอลหลายคนที่เป็นกองหน้ามันบอกว่ามันไม่เคยอยากไม่อยากให้เพื่อนตัวเองที่เป็นกองหน้ายิงหรอกอยากให้ทีมชนะนะลุ้นให้ทีมชนะแต่ขอให้กองหน้าไม่ยิงเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นแย่งงานได้โอกาสลงมากกว่าไง เชื่อป่ะแล้วผมจำอันนี้ไปเลยมันแบบมันพูดกันแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะพูดอย่างเงี้ยมันสัมภาษณ์ เจ็ดแปด คนนะมันเยอะอยู่ผมจำไม่ได้กี่คนอะ ผมเชื่อเลยว่าโอนาน่าไม่คิดในใจเฮ้ยไปอินเดียมึงโดนหน่อยเฮ้ยสัตว์กูโดนกูเสียหน้าเยอะถ้ามึงเซฟ super save วันนี้ clean sheet มานะกูไม่มีที่จะยืนแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้โอนาน่าสบายใจขึ้นมานิดนึงแบบเฮียรอดแล้วแต่แมนยูแพ้นะ แต่ก็แอบแบบมีนิดนึงอันนี้ในความคิดผมนะถ้าใครคิดว่ามันเป็นไปอย่างนั้นแหละก็กดเก้ามาแล้วกันต้องมีบ้างอ่ะกดเก้ามาแล้วกันถ้าคิดว่าไม่จริงพี่กดหนึ่งมานะครับแต่ผมว่าแม่งต้องมีว่ะนะธรรมชาติมนุษย์แหละ แต่ได้แหละครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บอะผมว่าจังหวะที่แมนยูพยายามจะสร้างบอลออกสร้างเกมออกมาจากโกกับกองหลังอะผมเข้าใจนะ เซนเตอร์สามตัวมันแน่นใช่แล้วมันยืดได้มันมีสองจังหวะท่านผู้ชมฟังผมก่อนนะเรื่องนี้มันสำคัญมากผมถึงชม นักเตะนิวคาสเซิลกับโค้ชนิวคาสเซิล พอเซนเตอร์สามตัวอยู่อ่ะมันมีสองชั้นชั้นแรกคือไอเซนเตอร์สามตัวเนี่ยแหละและชั้นที่สองคือวิงแบ็กซ้ายขวากับแผงกองกลางเซนเตอร์มิดฟิลด์สองตัวที่ลงมานะครับแบบ อีริกเซนกับบูกาเต้แล้วก็ อามาสแล้วก็ดอกูอ่ะหลังจากนั้นเป็นดอกูอ่ะแล้วก็แล้วก็ ดาโลอ่ะ ลองคิดเป็นสองแผงถ้าสมมติเบนเดียได้บอลอยู่เนี่ยแล้วพยายามจะสร้างออกจากหลังเนี่ย จุดสำคัญของฟุตบอลเลยนะทำไมเขาถึงชอบให้โกอ่ะสร้างสรรค์เกมออกมาจากหลังรู้ป่ะเพราะว่าคู่ต่อสู้มันไม่รู้ว่าโกอ่ะมันจะเล่นไปทางไหน ถ้าสมมติโกได้บอลอยู่เงี้ยโกมันเลือกที่จะจ่ายซ้ายหรือขวาได้ซึ่งกองหลังมันก็ได้แต่มันจะเห็นง่ายกว่าคือกองหลังได้บอลจากนี้พออยู่ตรงเนี้ยแผงกองหลังของคู่ต่อสู้อ่ะมันก็จะมาบีบถูกไหมบีบฝั่งที่กองหลังคนนี้ได้บอลอยู่ถ้ากองหลังคนนี้จะเปลี่ยนฝั่งจะต้องจ่ายมาเซนเตอร์แล้วก็จ่ายไปฝั่งขวา แล้ว แผงเกมรับนักเตะของคู่ต่อสู้ก็จะค่อยขยับมากันฝั่งนี้ถูกไหมมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้ขยับมาทั้งแผงอย่างนี้นะมันจะขยับมาเป็นเหมือนแบบพวกกองหน้าก็จะไปเซนเตอร์มิดฟิลด์ก็จะขยับมาหน่อยพวกแบ็คอะไรก็จะขับมานิดนึงมันเป็นเหมือนคล้ายๆสามเหลี่ยมไกลๆอ่ะลองนึกภาพว่านั่นคือ corner ฝั่งขวาของอีกทีมนะดึงเส้นมาเป็น corner ฝั่งขวาของทีมนี้แล้วก็ corner ฝั่งซ้ายของทีมนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย shape ของทีมอ่ะแล้วพอสมมติบอลไปอยู่ฝั่งขวาฝั่งนู้นมันก็จะขยับ shape มาเป็นอย่างนี้นึกออกใช่ไหมนึกออกกดตองเก้ามันแล้วกัน คราวนี้อันนี้คือเรื่องสำคัญเลย ทฤษฎีฟุตบอลเลยนะโกอ่ะมันได้บอล พอโกได้บอลไม่ว่าจะเท้าหรือจะมือมันเลือกได้ว่ามันจะเล่นบอลทางซ้ายทางขวาแล้วพอเป็นอย่างนั้นอ่ะ คู่ต่อสู้อ่ะมันจะต้องกันทุกตัวอยู่เหมือนเหมือนเดิมมันก็จะยืดยืนกันวายมากเพราะว่ามันไม่รู้อยู่ไหนมันก็ยืนตำแหน่งปกติเพราะฉะนั้นถ้าสมมติโกไม่เห็นทุกอย่างแล้วมันเลือกอ่ะเชี่ยจะไปซ้ายซ้ายไม่มีเยอะตรงนั้นโลกไม่เคลี้ยงมาทางนี้เสร็จปั๊บจังหวะที่บอลแม่งไปถึงเผลอๆถึงกองกลางและแค่เคลี้ยงอ่ะถูกป่ะถึง นักเตะไม่จำเป็นต้องเป็นกองกลางถึงประมาณกลางสนามฝั่งขวาคู่ต่อสู้ไม่ต้องขยับตรงนั้นคู่ต่อทีมเราอ่ะจะมีโอกาสที่จะเล่นเร็วได้จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่เร็วแล้วมันเริ่มเกมจากจังหวะนี้ได้เยอะมากนะครับอันนี้คือสำคัญ คราวนี้ หลังแมนยูอ่ะพอมีเซนเตอร์สามตัวมันได้ดีอย่างหนึ่งถ้าโกได้บอลแล้วมันโดน press พอโดน press เสร็จปั๊บไอการ press ของตัวรุกของคู่ต่อสู้อ่ะสำคัญมาก มันจะมานั่งเล่นแบบนี้มันต้องอันตรายไงเพื่อทำให้โกมันไม่ได้แบบสบายใจกองหลังเล่นบอลจากหลังได้ง่ายมันก็จะ press พอ press เสร็จปั๊บเนี่ยอย่างน้อยหลังแมนยูอ่ะเซนเตอร์สามตัว แม่งดันไปฝั่งซ้ายตัวนึงฝั่งขวาตัวนึงกลางตัวนึงได้ทำให้โกมันมีสิทธิ์เลือกออกไปแก้ press ได้ คราวเนี้ยพอมันไม่มีอันนี้เสร็จปั๊บโดนบีบอ่ะมันยังมีแบ็คอยู่ไอ้แบ็คสองตัวลงมาช่วยหาช่องได้สมมติเซนเตอร์ฝั่งซ้ายไปไปอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายหน่อย ไอ้แบ็คอะมันไม่ต้องวิงแบ็คไม่อยู่นี้ก็ได้มันขยับเข้ามาตรงนี้สร้างสามเหลี่ยมได้แล้วนึกออกปะกับเซนเตอร์ตัวกลางอีกตัวหนึ่งมันก็จะเอาตัวรอดออกได้แมนยูอ่ะจุดเสียมันวันนี้ พอมันโดนนิวคาสเซิล press หนักเหี้ยๆเลยนะเว้ย press แบบ press ให้ตันอ่ะ ไม่ได้แบบวิ่งมา press แล้วปล่อยนะ press กัดไม่ปล่อยเลย แล้วโดนจี้เสร็จปั๊บเนี่ย แบ็คอ่ะแม่งขึ้นเร็ว เซนเตอร์เสร็จปั๊บอ้าวเฮียกูโดนแล้ว มิดฟิลด์อ่ะมันเลยต้องลงมาช่วยไอ้แบ็คก็ต้องกลับมาอีกทีนึงไอ้จังหวะนั้นแหละมันไปไม่ได้มันจ่ายกับโกเกิดถูกบีบง่ายแล้วมันเหมือนแบบพอแมนยูถูกบีบเสร็จปั๊บเนี่ยมันล้นล้นเสร็จปั๊บจ่ายกันพลาดเยอะมากนะผมว่าจังหวะเนี้ยคือสิ่งที่นิวคาสเซิลทำดีมากแล้วน่าเสียดายที่แมนยูมันโดนมันแก้ press ตรงนี้ไม่ได้ดีแล้วก็รูปเกมเปลี่ยนไปเลยทั้งเกมอ่ะครึ่งหลังอ่ะ ทั้งเกมของครึ่งหลังนะสี่สิบห้าทีหลังแมนยูนี่สู้นิวคาสเซิลไม่ได้เลยนะครับแล้วแป๊บเดียวเองนะครับสี่นาทีอย่างที่ผมบอกฮาวิบานนะครับก็มาทำประตูให้นิวคาสเซิลขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งได้หลังจากนั้นมาโดน press หนักมากพอโดน press หนักเสร็จปั๊บใครครับฮาวิบาน เลี้ยงมาอย่างสวยเลยนะครับคือแมนยูพลาดเยอะมากมัสุคือวันนี้แม่งโดนทั้งมัสุยล้มโดนทั้งอะไร ฮาวิบานเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วใช้ความเร็วมากเสร็จปั๊บมายิงล่อเป็นสามประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นไปเสร็จปั๊บบรูโน่กิมาไลมาซัดอีกทีหนึ่งคือบูอินเดียจะเปิดบอลพลาดอีกเปิดไปเจอใครโจลินตันไอ้เหี้ย ตึกอะ เปิดไปเสร็จปั๊บโจลินตันแม่งแทบจะไม่ต้องกระโดดเลยคือแบบไอ้เหี้ยเปิดไปให้กูหม่งไปเลยเสร็จปั๊บพลาดอีกนะครับลูกนั้นเปิดหลังลูกอะเปิดขุดดินไปนิดนึงนะครับบอลไม่โด่งเลย เพราะโดนบีบแล้วแก้เกมไม่ได้นะครับมาโดนบรูโน่กิมไลท์ยิงไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับบรูโน่กิมไลท์ยิงแมนยู สี่หนึ่ง นี่คือ ขอบคุณพระเจ้าสองทีอ่ะ แล้วแมนยูจะทำอะไรอะตอนนั้นน่ะ มันมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะพลาดกันด้วย ด้วย การแก้เกมที่ผมว่า ไม่ได้แย่แต่แค่ เปลี่ยน tempo ที่จะไปรับมือกับจังหวะที่คู่ต่อสู้สร้างเกมเร็วแล้วบีบเร็วไม่ได้ มันคือแมนยูไม่ได้แพ้เพราะว่าแมนยูทำแผนตัวเองแย่นะแมนยูวันนี้แพ้เพราะว่า ระบบของตัวเองไม่แน่นพอที่จะทำให้การ บีบของคู่ต่อสู้ไม่มีผลนะการบีบของคู่ต่อสู้มันทำให้เราเห็นเลยว่าระบบของแมนยูมันยังมีจุดบกพร่องเยอะมันยังไม่ได้ เสถียรมาก แมนยูวันนี้โชว์ให้เราเห็นว่ามันเล่นดีได้นักเตะมันมีคุณภาพ ที่จะทำดีได้ หลังหลายๆเกมที่เราเคยดูมาบางเกมมันก็แน่นมันมีคุณภาพพอที่จะทำได้แต่จุดสำคัญเลยนะคือสิ่งที่ทำมันทำด้วยได้ด้วยไม่ไม่มีความสม่ำเสมอแล้วก็ไม่มีความเสถียรในการทำ ทำแป๊บเดียวมันเหมือนมันเปราะของดีแต่เปราะมันเหมือนเราซื้อรถมาคันนึงแล้วรถคันนี้เร็ว กระฉับกระเฉงโอ้โหโคตรมันเลยขับคันนี้แต่แม่งพังง่ายอ่ะ ขับไปนิดเดียวนี่คือแบบล้อหลุดได้เลย นึกออกว่าฝากระโปรงพังเครื่องวิทยุใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้มัน ไม่ว่าจะดีแค่ไหนเราก็ต้องการความสม่ำเสมอและสิ่งสำคัญคือต้องการที่มันแข็งแรงใช้ได้อะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันเป็นแมนยูแบบเนี้ย มันเก่งแต่แค่ไม่มีความสม่ำเสมอแล้วก็ไม่มีความ ที่จะ ที่จะทนแรงกดดันของคู่ต่อสู้ได้ดีอะนะครับอันนี้คือ ครึ่งหลังแมนยูนี่คือไปไม่เป็นจริงๆนะครับเพราะโดนบีบอย่างเงี้ยแล้วท้ายสุดก็แพ้นิวคาสเซิลไปสี่ประตูต่อหนึ่งอย่างสมควรนะครับมันไม่มีอย่างน่าเสียดายหรืออะไรผมว่าสมควรวันนี้มันสู้ไม่ได้นะครับนิวคาสเซิลมันอยากได้มากกว่าอยากได้ชัยชนะก็วิ่งบีบทุกอย่างอ่ะ แล้วก็จบเกมแมนยูแพ้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาตัวเองจริงๆนะครับแมนยูเนี่ยดูดีทั้งเกมครองบอลได้มากเขาด้วยครองบอลอะไรครองบอลตนโดนเขาบีบอ่ะ ที่นับเวลาเปอร์เซ็นต์แม้เรื่อยนี่คือบึงโดนเขาบีบแล้วพยายามเอาตัวรอด เขาบีบยันบูโน่อยู่ในเขตโทษไปไม่ได้อ่ะ แล้วก็ไอ้บูเอนเดียผมว่ามันความผิดพลาดไม่ไม่ไม่ได้แย่นะมันไม่ได้เป็นความผิดพลาดจากโกอย่างเดียวนอกจากจังหวะที่มันเปิดบอลลูกนั้นไปแล้วโดนตัดมาบูโน่กิมาไหลยิงอ่ะนอกนั้นนี่คือมันกองหลังมึงแบบ มึงหลุดแล้วมึงพลาดแล้วบูเอนเดียโดนล่อแบบกูไม่รู้จะทำไงแล้วเซฟไม่ได้อะนะครับผมเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้บูเอนเดียไม่ได้เล่นแย่นอกจากจังหวะนั้นที่พลาดแล้วแบบพอมึงโดนบีบอย่างเงี้ยโกมันก็ต้อง พลาดเป็นเรื่องปกตินะครับผมว่ามันมันน่าเสียดายนะครับที่เล่นแบบนี้ส่วนนิวคาสเซิลนี่สุดยอดมากนะชนะสี่แมตช์ติดฟอร์มกำลังดีเลยนะครับตอนนี้ ก็มีโอกาส ที่จะได้อันดับสามนะเพราะว่าเตะน้อยกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งแมตช์นะครับแล้วก็แต้มห่างกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แค่หนึ่งแต้มเองนะครับก็ถือว่าสุดยอดฟอร์มดีมากนะครับ ก็เรามาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะขอบคุณนะครับวันนี้เรามีแจกเสื้อสามตัวนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเขาจะแจกให้มีไซส์ S สามตัวนะท่านผู้ชมพิมพ์คำว่าคอบอลคอช้างคอเดียวกันมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ส้มเลือกให้แล้วก็แจกนะครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงแมตช์ให้หน่อย
อ๋อเออไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชม อย่าลืมนะตอนแรกจริงๆเราปิดทริปไปแล้วนะครับเรื่องลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซอะแต่ว่ามีสองคนเขาเกิดอะไรขึ้นผมไม่แน่ใจอะ ก็
หลุดจอง
หลุดจองไปนะครับสองท่านนะครับเพราะฉะนั้นมีสองที่เปิดขึ้นมาถ้าใครอยากจะไปดูลิเวอร์พูลเปอร์เซ็นต์รับถ้วยสูงมากแล้วนะครับที่แอนฟิลด์แมตช์สุดท้ายของของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์อ่ะเขาจะมีงานมีอะไรเงี้ยถ้าอยากไปก็ลองติดต่อมาที่ ไลน์ at at antihero tours นะครับ มีแค่สองที่เท่านั้นนะครับอ่ะมา ส้มเลือกเลยสามท่าน
คนแรก หนูอ่านไม่ออกหรอ
ชื่ออะไร อะไรอะ
เอเปกป่ะ
เอเปก ที เอ็น เอส นะครับอ่า
ใช่คนแรก
แล้วมีใครอีก นี่นะครับท่านผู้ชมหนึ่งตัว
อารยาลี
แล้วก็คุณ อารยาลีนะครับนี่ อีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะท่านผู้ชมขอสัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันวันนี้สงกรานต์
โอปาพีค่าป่ะ
ถือว่ามาแปะแป้งผมแล้วกัน แล้วก็คุณโอปาปิก้านะครับ ได้ตัวที่สามไปนะครับนี่
โอเค ค่ะ เรียบร้อย
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Maybe a big opportunity. Still a lot to do. Oh, it's a foul!
The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน
เอ้ยผมว่าเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย
โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมด
เฮ้ยจ่ายเลยเนี่ย
เชื่อผมคนรออยู่ มั่นใจเลยบร
เต็มที่เกมมาแล้ว
บอลเข้าก็ตรงดิคะ
เติมเพื่อน เติมความสนุก คอบอลคอเดียวกัน